คลิปนี้ผมจะมาทำแบบว่าแนะนำว่าปืนที่ลงมาแล้วเจอบ่อยเนี่ยมันมีปืนอะไรบ้าง มันยิงแล้วมันเป็นยังไงนะครับเผื่อที่จะเอาไปเลือกใช้กันได้นะครับ ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่อง AuToMaTo ผมโต้นะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับมือใหม่แล้วกัน ผมจะมาแนะนำปืนที่พบบ่อย พบบ่อยนี่คือหมายถึงแบบว่าโดดลงไปแล้วก็เจอ โดดลงไปเจอ โดดลงไปเจอบ่อยๆนะครับผม มาเริ่มกับปืนที่ถืออยู่ก่อนเลยนี่ลูกซองนะครับลูกซอง ผมขอเรียกว่าลูกซองห้าแล้วกันมันก็คือมันก็มีห้านัดนะนะปืนมันเนี่ยมันก็จะแบบยิงทีละนัด ยิงชัก ยิงชักยิงก็คือลูกซองปกติทั่วไปนะปังยิง ปังชักยิง ปังชักยิง ปังชักยิงอย่างนี้นะครับ แล้วการขึ้น scope ของมันเนี่ยมันจะแบบว่าเนี่ยประมาณเนี้ยคือมันจะเล็งค่อนข้างยากหน่อยเพราะมันไม่มี iron sight นะครับผมแล้วมันก็ใส่ scope ไม่ได้หรือเปล่าอ่าใช่ใส่ scope ไม่ได้นะครับผมตอนเล่นเนี่ยปืนเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหคือโดดลงไปแล้วเจอลูกซองเนี่ยผมร้องไห้อะวางจอยเลยผมแบบ <laughs> ยิงไม่ได้แน่นอนครับผมผมไม่รู้คนเก่งๆเขาเล่นกันยังไงแต่สำหรับผมนี่คือวางจอย <laughs> ต่อมานะครับผมขอเรียกว่าลูกซองสองละกัน <laughs> ลูกซองสองลูกซองสองคืออะไรก็มีแค่สองนัดอะเห็นไหมมีแค่สองนัดแล้วเวลายิงมันมันจะยิงรัวได้เลยสองนัดนี่อย่างงี้แล้วมันก็จะชักหนึ่งทีลูกซองเนี้ยผมอะถ้าโดดลงไปอะแล้วภาวนานะถ้าเจอลูกซองนะผมขอเจอลูกซองสองดีกว่าอย่างน้อยแบบสำหรับผมถ้าเป้าแรกมันพลาดอะเป้าสองผมยังแบบกระเถิบเข้ามาให้มันแบบเออใกล้เป้าหมายได้นะครับผมแล้วก็ในเกมเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้ยิงนัดเดียวตายหรอกลูกซองหรือเปล่าวะผมไม่รู้นะแบบไม่มีเกราะไม่มีเกราะไม่มีหมวกไม่รู้ยิงนัดเดียวตายหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่ตายอะมันสามารถซ้ำได้ไงปั้งปั้งเนี้ยคือล่วงล่วงแบบล่วงแน่นอนนะครับผมแต่ว่าต้องไม่โลกนิดนึงอะแต่ผมลงไปผมโลกทุกครั้งเลย <laughs> iron sight มันก็จะประมาณนี้ก็เหมือนกับลูกซองห้านะครับผมเหมือนกับลูกซองห้าที่ใช้กันต่อมานะครับผมปืนอะไรดีล่ะผมลืมว่าผม list ปืนอะไรไว้บ้างอ่านี่แล้วกันอูซี่อูซี่นี่ผมเห็นว่าปืนนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างยอดนิยมนะหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้เป็นปืนรองกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอูซี่เนี่ยมันหนึ่งเลยคือมันกระสุนมันอะไม่ค่อยเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ค่อยดีดใช่ไหมฮะปืนมันไม่ค่อยดีดแล้วกระสุนมันค่อนข้างเกาะกันประมาณนึงเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมันเกาะกันประมาณนึงแล้วเวลาบวกใกล้ๆเนี่ยระยะปืนปืนอูซี่เนี่ยมันเหมาะกับระยะบวกที่แบบกลางถึงใกล้นะครับเนี่ยอย่างใกล้ๆเนี่ยเรียบร้อยเป็นขี้นะครับผมเป็นขี้นี่กลางเห็นไหมฮะค่อนข้างดีแต่กี้ผมก็ไม่ได้กดจอนะถ้าทุกคนสังเกตนะเวลาขึ้น scope นี่ก็มี dot ให้ด้วยนะครับผมมี dot เขียวแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยขึ้นกันเท่าไหร่นะเท่าที่ผมเห็นนะนะผมก็เห็นเขาแบบกระโดดปุ๊บยิงแม่งเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมเวลาไปบวกนี่ถ้าต้นเกมนี่โดดลงไปแล้วเจอถือว่าพระเจ้ายังเมตตาอยู่นะครับผมโอเคต่อไปปืน ยู เอ็ม พี แล้วกันปืนเนี้ยผมเห็นน่ะคนเขาทำคอนเทนต์แบบว่าใช้ ยู เอ็ม พี อ่ะไต่ rank กันเยอะมากนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยคือแรงแรงกว่า อูซี่นะครับ อูซี่เป็นทีละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใช่ไหมส่วน ยู เอ็ม พี เนี่ย ทีละสามสิบแปดคือเข้าตัวนะเข้าหัวก็ทีละเจ็ดสิบกว่านะครับเมื่อกี้นี้เท่าที่เห็นแต่ว่าการลั่นกระสุนเนี่ยของปืน ยู เอ็ม พี เนี่ยมันจะไม่เร็วเท่า ยู เอ็ม พี นะครับผมแต่ว่ามันรัวไม่เท่ากันแค่นิดเดียวนะครับผมสำหรับผมรู้สึกว่า Uzi อ่ะมันรัวมากกว่านิดเดียวนะครับแลกกันมากับว่า damage ของ ยู เอ็ม พี เนี่ยแรงขึ้นมาเยอะค่อนข้างเยอะผมก็เลยคิดว่าปืนเนี้ย คนก็เลยใช้ไต่ rank บ่อยแล้วก็มันเหมาะกับระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้นะครับ แทบไม่ต้องขึ้น scope เลยนะครับผมระยะกลางระยะใกล้นะฮะส่วนคนเก่งๆเขาก็จะแบบว่าขึ้น scope แล้วยิงขึ้น scope แล้วยิง scope ปืนนี้ก็นะฮะมี green dot ให้นะฮะ dot เขียวนะฮะต่อมาคือปืน Kriss นี่ Kriss Kriss Vector ปืนนี้ผมค่อนข้างชอบนะในระยะใกล้นี่คือแบบ โอ้โห คือมันมันสุดอะผมรู้สึกว่าระยะใกล้นี่คือแบบ burst damage ได้สุดยอดมากนะครับผมแล้วก็เวลาขึ้น scope ผมก็รู้สึกว่าโอเคนะคือผมรู้สึกว่าเป้ามันอะไม่ส่ายมากคือเราคุมแค่แบบว่ามันดีดอะครับมันดีดขึ้นอะเดี๋ยวผมให้ดู มันดีดขึ้นเห็นไหมฮะแล้วมันไม่ค่อยส่ายมากมันดีดขึ้นแล้วก็แค่แบบ กดลง นี่ไม่โดนหัวด้วยเป็นไง <laughs> แต่ยังเกาะกลุ่มนะระยะไกลไปเลย เห็นไหมฮะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับผมตอนเวลาบวกระยะใกล้เนี่ยผมรู้สึกว่าปืนเนี้ย โอเคเลยนะมี skill นินจาใช่ไหมสไลด์ไปหลังต้นไม้โพะล่วงอะล่วงแต่ผมทำไม่ได้ต่อไปนะครับใกล้ๆกันเลย Tommy Gun ปืนนี้นะครับไม่สามารถใส่ scope ได้นะครับทุกคน แต่ว่าเราสามารถขึ้น iron sight ได้แล้วปืนนี้ผมรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างเพราะนะ <laughs> อันนี้นอกเรื่องนิดนึง แล้วก็การลั่นกระสุนของมันเนี่ยผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างบานไปนิดนึงอะเห็นไหมฮะมันบานไปหน่อยผมก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับระยะใกล้อย่างเดียวเลยเพราะหนึ่งเลยมันใส่กล้องไม่ได้อะพอมันขึ้น scope มันก็ได้แค่เนี้ยนึกออกปะผมก็เลยคิดว่าเออบวกแค่ระยะใกล้ดีกว่า อะไรอย่างงี้นี่ระยะใกล้ยังบานนะครับผมแต่ถ้าเล่นระยะใกล้แล้วทุกคนขึ้น scope ได้ก็ลองดูนะครับลองเล่นดูนะฮะถ้าแนะนำเจอแล้วควรเก็บใช้ต่อไหมผมว่าเปลี่ยนเป็น Kriss ดีกว่านี่เปลี่ยนเป็น Kriss ดีกว่า แต่ว่าทอมมี่เหมือน damage จะแรงกว่าหรือเปล่า อ่าใช่ใช่ใช่ทอมมี่แรงกว่านะฮะแรงกว่าแต่ลั่นกระสุนช้ากว่าแต่คริสเบากว่าลั่นกระสุนเร็วกว่าแต่ว่าปืนมันไม่ส่ายมากแล้วก็ไม่ดีดมากเท่าทอมมี่นะฮะต่อมา คิว บี แซด ปืนนี้ปืนยอดนิยมของใครหลายๆคนนะครับผมหนึ่งเลยผมคิดว่ามันเท่นะรูปทรงนี่มัน แปลกประหลาดดีนะครับผมสองนี่คือน่าจะชอบเพราะว่า มันคุมง่ายอ่ะผมคิดว่านะผมคิดว่ามันคุมง่ายเนี่ยผมรู้สึกมันไม่ดีดมากนะครับผมแล้วก็มันไม่ค่อยบานมากด้วยนะฮะเวลาขึ้น iron sight เนี่ยยิงค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับผม ค่อนข้างดีเลยตะกี้ผมกดเป้านิดนึงนะฮะปืนเนี้ยเวลาผมโดดลงไปแล้วเจอเนี่ยคือแบบผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะฮะผมโชคดีเพราะว่ามันเล่นระยะใกล้ก็ค่อนข้าง คือมันอาจจะไม่ดีมากแต่มันก็โอเคอยู่นะครับผมเราอาจจะต้องแบบยืนนิ่งๆยิงหน่อย ยืนนิ่งๆยิงหน่อย ปล่อยให้เขาเดินไป เราอาจจะต้อง track ตามนิดนึงนะฮะ ส่วนระยะไกลนี้ไม่ต้องสืบ เพราะว่ามันก็ใส่ scope ได้นะครับผม แล้วก็ยิงระยะไกลไปเลยนะฮะ บางคนเล่นเก่งๆนะครับผม ผมยืนอยู่เขาฝั่งนู้น เขายืนอยู่เขาฝั่งนี้ แล้วเขาก็ยิงผม ปับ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 ผมตกใจเลย ผมทำอะไรไม่ได้ ยิงตายด้วยประเด็นนะครับผม ผมว่าค่อนข้างโอเค เวลาที่จะเอาไปเล่นในต้นเกมถึงท้ายเกมนะครับผม ต่อมานะครับผม เอ็ม พี โฟร์ นะฮะ ลูกรักของใครหลายๆคน เพราะว่าผมว่ามันแต่งได้เยอะ มันแต่งไอ้นี่ได้ ปากกระบอกปืน จับตัวจับใช่ไหมฮะ อ่ะ ข้างบนก็แต่งได้ แต่ว่า เอ็ม พี โฟร์ มันมีท้ายด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งเต็มเนี่ย มันจะลดแรงดีดได้เยอะมากๆนะฮะ การยิงเนี่ย ลั่นกระสุนช้ากว่า คิว บี แซด นะครับ แต่แต่แต่ damage นะครับ นี่เข้าหัวไปสิบสองใช่ไหมฮะ ดู คิว บี แซด นะครับแปดสิบสอง เท่ากันนะครับ ผมอะไรของผมเนี่ย ผมก็คิดว่า คิว บี แซด จะเบากว่า แต่ว่าเอ่อไอตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราแต่งเต็มอ่ะมันน่าจะดีกว่า คิว บี แซด นะ ผมยังไม่ได้ลองนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาทำแบบว่าแนะนำว่าปืนที่ลงมาแล้วเจอบ่อยเนี่ยมันมีปืนอะไรบ้าง มันยิงแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เผื่อที่จะเอาไปเลือกใช้กันได้นะครับ ต่อมานี่ครับเอ่อ เอ็ม สิบหก ใครเจอก็ต้องเดินหนีนะครับ ใครเจอก็ต้องเดินหนีเพราะอะไร เพราะว่าครับ ทีละสามนัดครับ เขาเรียกว่ายิงแบบ burst fire นะครับ แต่ว่าเราก็ตั้งเป็นอันนี้ได้ single mode แต่ไม่มีใครเขาไม่รู้ดิ ผมไม่เคยเห็นเขาใครเขาใช้ single mode เลยนอกจากบอทนะฮะ ต้นเกมเดี๋ยวลงมาถ้าเจอซึ่งผมเจอบ่อย ผมก็จะร้องไห้ เพราะว่าผมยิงอย่างนี้ไม่เก่ง เดินยิงอย่างนี้ไม่เก่งเลยนะครับผมผมต้องสู้ระยะกลางๆ แล้วก็ขึ้น scope แล้วปืนนี้นะครับ มันมันก็ค่อนข้างนิ่งประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยิงยากนะ เพราะมันยิง burst burst ทีละสามนัดนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องมันจะเล็งหัวเล็งตัวให้มันแบบนิ่งๆยังไงนะครับ ใครชอบก็ใช้ไปนะครับผมใครไม่ชอบก็เปลี่ยนเถอะครับ เปลี่ยนให้ไวที่สุดนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะเป็นไส้กรอกเน่าไปซะก่อนนะครับ ต่อมาอาก้าที่เรารู้จักกันอาก้าสีส้มนี่อันนี้นะครับผมปุ๊บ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 นะฮะเห็นไหมฮะสังเกตมันไม่มีช่องใส่ของแต่งที่เป็นด้ามจับครับผม มันทำให้เราไม่สามารถลดแรงถีบได้สำหรับคนที่ไม่แม่นอย่างผม ผมต้องการลดแรงถีบอย่างมากนะครับผม อ่ะ เรามาดูการลั่นกระสุนแล้วกัน โอ้โห ค่อนข้างดีดนะ ลั่นกระสุนช้ากว่า ใช่ นิดนึงนะ ลั่นกระสุนช้ากว่านิดนึง แล้วค่อนข้างดีดมากนะครับผม แต่ว่าปืนนี้ก็ถ้าโดดลงมาเจอเนี่ยสำหรับผมก็โอเคเลย แบบว่ายังไม่ต้องมี scope ก็ได้ก็ยิงแม่งใกล้ๆ บุ้ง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 เงี้ย เล็งให้ตรงหน่อย แล้วขึ้น scope ยิง อะไรเงี้ยยิงใกล้ๆไปเลย ต่อมานะฮะ ปืนอะไรนะ ลืม วี เอส เอส วี เอส เอส มันเป็นปืนที่ผมอยากปาทิ้งมากนะครับผม เวลาเจอ คือโดดลงไปแล้วบวกอะปืนเนี้ยมันไม่มีทางอะมันไม่มีทางอยู่แล้วอะเนี่ย ดูดิ ดูมันลั่นดิ อันนี้คือกดค้างนะ แต่ถ้าเรากดเองอะคือ single fire ไง ถ้ากดค้างจะเป็นงี้ แต่ถ้า auto อะแต่มันมีแค่สิบนัดไงคุณนึกออกปะแล้ว snipe อะ แล้ว snipe แบบเนี้ย ใครเขาจะใช้ยิง auto กันวะ ในระยะใกล้ๆอย่างเงี้ย มันเสียเปรียบมากนะครับ เสียเปรียบมาก ผมค่อนข้างอยากจะปาทิ้งเลย เวลาเจอปืนนี้นะครับผม ไม่ต้องพูดถึงเรื่องลั่นกระสุนนะครับ เพราะว่าสิบนัดเองสิบนัดมันจะไปสะบัดอะไรวะ เนี่ย <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ผมก็ใครถนัดก็ใช้ต่อไปนะครับ ลงมาแล้วเจอคิดว่าปืนนี้อุ้ยฉันถนัดฉันชอบใช้ต่อไปก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม แต่ผมขออนุญาตปาทิ้งนะครับ bye bye <laughs> โอเค ต่อมาปืนกล ปืนกลชาร์จนะครับผม ปืนนี้จะแตกต่างจากเพื่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูดีๆ อันนี้ไม่ขึ้น scope นะ นี่ครับ มันใช้ค่อยๆลั่นตึ๊ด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 อ่าปืนนี้ผมมองว่าตอนต้นเกมตอนโดดลงมาเจอ ก็ถ้าเจอก็เก็บไปใช้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างแรงนะ เนี่ยอันนี้เข้าหัวนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบ เข้าตัวละเก้าสี่ห้าก็ครึ่งครึ่งนะครับผม ถ้าขึ้น scope ยิงอ่ะแล้วเป้าแล้วเป้านิ่งๆนะครับ ผมมองว่ามันโอเคเลย เข้าตัวทีละสี่สิบห้านัด ไม่ต้องพูดถึงหัวเลยสามนัดก็ตาย แล้วถ้าคุมดีๆอ่ะ burst ศัตรูได้แบบละลายหายไปเลยนะครับผม อันนี้คือปืนกลพลังงานละกันนะ ผมเรียกอย่างนี้ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะไปเอา snipe ก่อน เพราะตรงแผงนั้นไม่มี snipe ที่เจอบ่อยนะ snipe ที่เจอบ่อยอันนี้นะครับ ผมขอเอาคามาก่อนนะครับ snipe ที่เป็นใช้กับกระสุนน้ำตาลนะครับ snipe อันนี้ผมเรียกว่าเจอบ่อยไหมอ่ะ โดดไปจริงๆมันก็ไม่ค่อยเจอหรอก แต่ที่ผมเรียกว่าเจอบ่อยอ่ะ เพราะว่ามันเป็น snipe ที่เจอบ่อยกว่า snipe อันอื่นนะครับผม อย่าง เอ็ม ยี่สิบสี่ กับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม มันมีแต่ AirDrop นี่วะเอออย่างคากับ เอ็ม ยี่สิบสี่ อัตราที่จะแบบว่าลงไปแล้วเจอนะครับผม คาเยอะกว่าจากประสบการณ์ผมไม่ได้เขาเขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าตัวเลขสถิติเขามีหรือเปล่าแต่ผมแค่รู้สึกว่าลงไปแล้วเจอคาเยอะกว่านะครับผมผมก็เลยคิดว่าคาเนี่ยแหละน่าจะเจอบ่อยสุดโอเคเรามาดูในเรื่องของ damage กันก็แน่นอนเข้าหัวก็ตายอยู่แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมเห็นไหมฮะเข้าหัวยังไงก็ตายเวลาขึ้น scope มันเล็งค่อนข้างยากนะครับผมถ้าระยะใกล้ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าระยะไกลอ่ะมันก็ค่อนข้างลำบากนะครับผมเพราะว่าไอเนี่ย sight เราอ่ะมันจะบังครับสมมติว่าศัตรูวิ่งอยู่เงี้ยเนี่ยสมมติศัตรูวิ่งอ่ะแล้วเราจะยิงไกลมันต้องยิงดักถูกไหมครับ <laughs> sight บังยังไงก็บังยิงลำบากนิดนึงนะครับผมแต่ว่าคนใช้ snipe เนี่ยไม่มีใครเขาใช้ไม่มี scope อยู่แล้วอะ <laughs> ถูกไหมถ้าเจอตอนแบบว่าโดดลงไปนะครับผมทีแรกถ้าไม่มี scope ควรทิ้งไหมไม่ควรครับแต่ก็ไม่ควรเอาไปไปบวกกับเขาครับวิ่งไปหาปืนอื่นครับแล้วเก็บปืนนี้ไว้เล่นครับนั่นแหละครับผมลืมไปทุกคนมันเหลือ snipe อีกอันนึงเดี๋ยวผมไปหยิบมาก่อนนะมาแล้วทุกคน snipe อันนี้ชื่อว่า Charge Rifle นะครับผมเป็น snipe ที่ใช้กระสุนพลังงานเท่อยู่นะความพิเศษของ snipe นี้นะครับมันดียังไงนะครับผมนี่ครับนี่ครับเห็นไหมฮะงงใช่ไหมครับผมพูดถึงอะไรกระสุนไม่ย้อยครับทุกคนแต่ถามว่าต้องยิงดักไหมมันต้องยิงดักนิดนึงครับคือกระสุนมันอ่ะมันไม่ย้อยใช่ไหมเพราะมันเป็นเลเซอร์แต่ว่ากระสุนมันก็ต้องมีระยะเวลาที่พุ่งไปถูกไหมฮะยิงตัวไกลดีกว่าเห็นภาพชัดกว่า เอ๊ะหรือไม่ต้องยิงดักวะ ทุกคนมันไม่ต้องยิงดัก <laughs> อ๋อที่ผมใช้ปืนนี้แล้วยิงไม่โดนผมยิงดักมาตลอดเลยอ๋อโอเคโอเคเจอข้อดีแล้วหนึ่งคือกระสุนไม่ย้อยสองคือไม่ต้องยิงดัก แท็กหัวตามได้เลยครับทุกคน แท็กหัวตามได้เลยนี่ขนาดไม่ต้องยิงดักผมยังยิงไม่โดนนะครับคิดดูผมมือใหม่ครับเพื่อที่จะมาแนะนำมือใหม่ด้วยกันนะครับว่าแต่ละปืนมันคืออะไรทุกคนอย่าดราม่านะครับผมโอเค มันเคาะได้ครับมันยิงได้ทีละนัดอย่างนี้นะครับผมสมมติวิ่งลงเขาเงี้ยตึ๊ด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 เราก็ยิงยิงยิงเพราะว่ากระสุนไม่ย้อยแล้วก็ไม่ต้องยิงดักรอแล้วก็เล็งหัวตรงๆได้เลยแต่ข้อเสียข้อเสียนี่คือข้อเสียแบบหนักค่อนข้างหนักนะครับผมแน่นอนว่าสไนอ่ะมันต้องซุ่มถูกไหมฮะแต่สไนเนี้ยยิงไปปุ๊บมันเป็นเส้นเลยครับเห็นไหมทุกคนมันเป็นเส้นมันเป็นเส้นแล้วมันทำให้ศัตรูเห็นเราสมมติเรายิงทีสักสี่ห้านัดเงี้ยถ้ายิงศัตรูไม่โดนอ่ะมันหันมามองเราได้เลยโอ้ยอยู่หลังเขานี่มึงโดนแล้วถ้าฝั่งโน้นแบบเก่งๆช่ำๆสไนนี่คือเราไปโดดร่มมาอีกรอบได้เลยรอเลยเตรียมตัวนะครับผมแล้วก็พูดถึงเรื่องขึ้น scope นะครับขึ้น scope ปืนนี้ผมว่าค่อนข้างดีเลย เห็นไหมมันไม่มี iron sight ของอันอื่นมาบังอ่ะมันเป็นเหมือนแบบโฮโลแกรมใสๆอ่ะมันดีมากเลยนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์หรือว่าผิดพลาดตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมผมพร้อมที่จะเอามาปรับปรุงเสมอนะครับถ้าผมตกหล่นปืนไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมก็มือใหม่เหมือนกันอันนี้ผมได้ข้อมูลอะไรมาผมก็เอามาบอกมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่น Sausage Man เหมือนกันนะครับผมผมก็เพิ่งมาเล่นจริงจังไปปลายซีซั่นหนึ่งนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปของผมผมจะพยายามทำคลิปลงอาทิตย์นึงประมาณ สองสาม คลิปนะครับผมหรือถ้าฟิตๆหน่อยก็ สี่ห้า คลิปเพราะผมก็มีงานประจำอยู่เหมือนกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็สนับสนุนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ